อือฮึ
อันนี้สำหรับคนที่ เรียกว่าปรับตัวได้ในอนาคตเนี่ยผมเชื่อว่าโอกาสเนี่ย ผมมันจะเปิดกว้างมากขึ้น
อือฮึ
เออ
ครับ
ทุกวันนี้โอกาสมันกว้างจริงนะ เออ
อืม
ยิ่งไป Metaverse นี่โอ้โหผมว่าถึงไหนถึงกันอ่ะ อืม
คำถาม ในประเทศไทยเราเข้าถึงไปได้ไวขนาดนั้นมากน้อยขนาดไหนในมุมมองคุณบอล
ผมว่าไวนะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเอาจริงๆตลาด
ครับ
NFT เนี่ย เออ มีคนไทยหลายคนนะฮะแล้วก็ยิ่งเป็นเด็กๆน้องๆเนี่ยที่อายุ 10กว่า10กว่าเนี่ยเข้าไปในตลาดนี้แล้วก็ทำได้ดีมากๆเลย
อืม อืม ครับ อื
นะในขณะที่คนรุ่นผมเนี่ยผมเข้าไปในตลาด NFT เนี่ยยังต้มเตี้ยมอยู่เลย
มๆๆ อืม อืมอืมอืมๆ
เออ คือแต่ว่ามีคนอายุมากกว่าผมนะเข้าไป NFT
ครับ ครับ
แล้วก็ทำได้เลยเหมือนกันก็มี
อืมอืมๆ
คราวนี้เนี่ย เรียกว่า ผมว่าอายุไม่สำคัญแล้วอะ
ครับ
เออมันอยู่ที่ว่าใครใครไปก่อนก็ได้ก่อน
อืมอือฮึอือฮึอือฮึ
ลองย้อนมองกลับไปที่ Facebook ตอนแรกๆที่เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ใครจะไปคิดว่า
ครับ
โอ้โหมันเป็นแพลตฟอร์มทางด้าน business ที่สำคัญและเป็น key อ่ะเป็น
สตรองระดับหนึ่งอืมๆ
key ใช่ที่ strong มากในบนโลกใบนี้ใครจะคิด
ครับ อืม อืม
Metaverse เนี่ยผมว่าก็เหมือนกัน
อืมอืม
อันนี้ผมเลยเปิดหน้าจออันนี้หน้าจออันนี้คนยุคเราจะคุ้นๆหน่อย
ใช่ครับ The Matrix เลย <chuckles>
เออ The Matrix ใช่
ครับอืม
อืม ผมก็เอามา discuss กับพี่เกียรติเนี่ยแหละว่าเออแล้วพี่เกียรติมีมุมมองเรื่องของ
อืม
Metaverse ยังไงบ้าง อืม
อืมโอเคผมก็มองอย่างนี้นะว่าโลกอนาคตอะเรา พวกงานอิเวนต์ผมยกตัวอย่างนะงานอิเวนต์ปัจจุบันเราอาจจะเข้าสู่โหมดของการที่เป็น virtual เนาะ virtual แต่ต้องเข้าไปในเว็บเข้าไปในแพลตฟอร์มอะไรต่างๆอนาคตอะมันคง move เป็นเหมือนที่คุณบอลว่ามาเลย เฮ้ยคุณมีแว่น คุณไม่ต้องไปเดินอะไม่ต้องออกงานอิเวนต์อะ เออคุณไม่ต้องไปที่ใหญ่ๆโตๆ ไม่ต้องไปที่ศูนย์แสดงสินค้าไม่ต้องทุกอย่างอยู่ในอากาศทุกอย่างอยู่ในแว่นอันเดียว และที่สำคัญคือสินค้าเราเนี่ยเขาจะหยิบจับอะไรก็หยิบจับเอาได้ นั่นคือสิ่งที่ผมคิดในมิติของที่เป็น SME ที่เป็นสินค้าที่เราจะขายนะครับซึ่งถามว่ามัน map ไหมมัน map นะกับยุคของเราไม่ได้อยู่แค่โลกของเทคโนโลยีใหม่ๆแล้วที่มันก้าวล้ำไปเยอะแต่ยังอยู่ในช่วงเวลาของโควิดช่วงของโรคระบาด ซึ่ง การเคลื่อนที่ของคน1คนเนี่ยมีผลกระทบกับคนทั้งโลกนะ <chuckles> ถูกไหม สมมุติคนคนนั้นเป็นนะแล้วก็เคลื่อนที่ไปอะโอ้โฮนึกภาพดูอะ
ใช่ใช่
วันเนี้ยเราอยู่กับโควิดประมาณเกือบ2ปีอะเพราะคนไม่กี่คนนะที่ ประเทศจีนนะแล้วก็มีการ move เหมือนกันน่ะคนแค่คนเดียว move โลก ในโลกตัวโรคมันก็ move นะครับเทคโนโลยีต่อไปผมว่า ไอ้ตัว Metaverse ตอบโจทย์นะตอบโจทย์ในเรื่องของการที่จะทำมาค้าขาย แต่เป็นคำถามที่ผมถามย้อนกลับคุณบอลไปว่าเราจะเข้าถึงได้ไวขนาดนั้นซึ่งแน่นอนครับพวกนี้มันจะต้องประกอบไปด้วยอย่างน้อย2ส่วน1ก็คือในเรื่องของที่เป็นตัวเครื่องมือ พวกแว่นเมื่อกี้คุณบอลบอกว่าไอ้ตัวกล้องนั้นมันยังราคาสูงอยู่เราจะเข้าถึงได้หรือเปล่าคนซื้อใช่เปล่ามันจะเป็นเหมือน โน้ตบุ๊กที่ทุกวันนี้มีทุกบ้านหรือ มันจะเป็นเหมือนมือถือที่ทุกคนมี1เครื่อง2เครื่อง3เครื่องมีขนาดนั้นต่อไปทุกคนจะมีแว่น หรือเปล่ามันจะไวมากน้อยขนาดไหนอันนี้คือโจทย์ที่ต้องถามต่อ1เครื่องมือ2ก็คือในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ในการที่พัฒนา ในฝั่งของมิติของคนไทยของพวกเราเนี่ย มีความพร้อมขนาดไหนในการที่ move ไปขนาดนั้น อันนี้นะเป็นประเด็นหนึ่งนะแต่ผมก็พอเห็น signal อะไรบางอย่างนะถ้าในโหมดของการที่จะเป็นลักษณะของซอฟต์แวร์ในการพัฒนามีโอกาสได้ฟัง2รายการรายการหนึ่งเนาะนะครับรายการในช่องทาง YouTube ของคุณ แพไตมั้งแพไตทำสัมภาษณ์คนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของตัวพวก Metaverse พวก Land อะไรพวกนี้แหละ ก็เห็นภาพเนาะเห็นภาพว่าเฮ้ยมันก็มีคนทำแล้วนะครับมีคนทำแล้วมีคนเริ่มพัฒนาไประดับหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็มีกลุ่มของพี่อภิชัยมั้งครับคุณบอลน่าจะพอรู้จักอยู่ที่ขอนแก่น
อืม
อันนั้นก็โปรเลยแหละโปรทำเรื่องของ VR AR แล้วก็กำลังจะขึ้นเหรียญทำเหรียญ
อืม
Token ของขอนแก่นกรุ๊ปของเขาอะเนาะ ซึ่งอันนี้ก็เป็น
อืม
base นะเป็น base เลยผมว่าเฮ้ยมัน move ไปได้แต่มันเพียงพอไหมแค่นั้นแหละ ประเด็นมุมมองผมนะผมว่าอีกประมาณ3 ปี
อืม อืมครับ
เราไปนะครับแต่ตอนนี้ต้องเตรียมความพร้อมของตัวเองไว้แค่นั้นแหละครับ
ใช่ใช่ อืมอืม ใช่ครับ
เชิญครับ
ก็อยากวันเนี้ยที่จัดเรื่องนี้ขึ้นมาก็อยากให้ท่านผู้ประกอบการนะหรือว่าหลายๆท่านเนี่ยได้เตรียมรับมือครับว่า เอ๊ะถ้าเกิดว่า Metaverse มาจริงแล้วเนี่ย ท่านจะปรับตัวยังไง
อืม
โอเคแหละเราบางทีเรามีสินค้าที่ยังเป็น physical ที่แบบจับต้องได้ของจริงอยู่นะฮะคราวเนี้ยมันก็ต้องเหมือนไฮบริดกันนะเรียกว่าผสมผสานกันว่า
อืม อือฮึ
งั้นเราทำการตลาดที่ Metaverse เพื่อดึงคนไปซื้อของที่เป็น
อืม
physical ได้ไหมสมมุตินะฮะ
อือฮึอือฮึ
อันเนี้ย เรื่องแบบเนี้ยมันจะเกิดขึ้นจริงเพราะ Metaverse ช่วงแรกๆเนี่ยมันยังไม่ใช่เป็น
อืม
แบบ perfectly Metaverse ที่แบบสมบูรณ์พร้อม
อือฮึ อือฮึอือฮึ
มันยังต้องพึ่งพาการไฮบริดเพราะว่ามนุษย์ยังต้องทานอาหารอยู่
ครับ
นะฮะ เออฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราทำ marketing เช่นอาหาร นะ advertising ก็คือโฆษณาอาหารอยู่ใน Metaverse แล้วเพื่อดึงให้ลูกค้าเนี่ยไปสั่งซื้ออาหาร ในโลกความเป็นจริงเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำได้เช่นกัน
อืม
นะฮะแต่สิ่งนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าผู้ประกอบการเนี่ยคือถ้ามองเห็นโอกาสแล้วก็เตรียมความพร้อมเนี่ยผมเชื่อว่า
ครับ ครับ อืม
จะทำธุรกิจได้ success กับ Metaverse ได้ครับ
อือฮึอือฮึเห็นด้วยครับแล้วก็เรื่องของพวกเทคโนโลยี
อืม
Blockchain พวกเรื่องของที่เป็นตัว ที่อยู่เป็นพื้นหลังนะผมเรียกว่าเป็นพื้นหลังในการที่จะทำให้เกิดการจับจ่าย คือเรามีสินค้าขึ้นไปแล้วเวลาจะซื้อขายกันเนี่ย มันก็ต้องซื้ออีกแบบหนึ่งนะ <chuckles> ไม่ใช่โอนเงินกันแบบธรรมดาทั่วไปเนาะผมว่าเรื่องพวกนี้
ใช่
ต้องไปศึกษานะไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะเรื่องของตัวพวกเงิน Cryptocurrency อะไรก็แล้วแต่นะครับ Metaverse มัน move ไปนะครับในเรื่องของการtransfer เรื่องของเงินก็เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ ก็ไปหาความรู้ไว้ด้วยนะครับ
ครับ อ่า โอเควันนี้ก็เรียกว่า น่าจะโอเคพอสมควรนะฮะสำหรับ Metaverse นะจริงๆโอ้โหเรื่องราวมันเยอะมากคุยกันทั้งวันก็คงไม่จบมันสนุกเพราะว่ามันแตกแขนงไปหลายจุดเหลือเกินนะฮะแต่วันนี้ก็คงประมาณเท่านี้ก่อนเนาะ
อืมๆครับ ครับผม
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ย
มันเหมือนเป็นสิ่งใหม่นะสิ่งที่เราไม่คุ้นเคยครับเชิญคุณบอลครับ
อ๋อไม่ฮะก็แค่จะทิ้งท้ายเฉยๆครับว่าเดี๋ยว <laughs> เชิญท่านผู้ประกอบการเนี่ยถ้าเกิดสนใจเนี่ยอยากจะได้คำแนะนำจากเรา